ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่ 58 นางโชคดีขนาดนี้เชียวหรือ ออกจากการประลองชิงเจียว จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร พวกเขารอคอยวันนี้มานานมาก ยิ่งไปกว่านั้นอาจมีผู้มีอิทธิพลที่มาจากเมืองสร้างตูตรวจตราดูพวกเขาอยู่ก็ได้ คนที่พูดอยู่เงียบลง คนที่ยืนอยู่บนเวทีสูงกว่าตามองแล้วถึงพูดต่อว่าในเมื่อไม่มีข้อสงสัยกันแล้วเช่นนั้นก็เริ่มการประลองได้รับกระสุนของพวกเจ้าไปแล้วก็สามารถเข้าหุบเขาปู้กุยไปได้เลยอย่าลืมว่าทุกอย่างที่พวกเจ้าทำล้วนแต่มีคนคอยจับตาดูอยู่อย่าแหกกฎล่ะ บอกกฎกติกาเสร็จคนนับพันต่อแถวเข้าหุบเขาปู้กุย เจียงหลีอยู่กลางแถวสำหรับหุบเขาปู้กุยนี้นางมีความคุ้นเคยอยู่ นางไม่เพียงทอดถอนใจอยู่ในป่านานเกินไปแล้วจริงๆคุณหนูข้าทำได้แค่รอท่านอยู่ด้านนอกระวังตัวด้วยขอรับมาหยวนจะอย่าพูดกับเจียงหลี เจียงหลีพยักหน้า หลังจากที่เขาโค้งตัวคำนับก็ถอยออกไป รับกระสุนแล้วเจียงหลีก็เดินเข้าหุบเขาปู้กุย นางค้นพบว่ากระสุนเหมือนทำมากจากผงแป้งพิเศษชนิดหนึ่งขนาดประมาณเม็ดยา ถ้าหากโดนบนตัวคนก็จะทิ้งรอยสีเหลืองไว้ยากที่จะเช็ดออก ถ้าอยากจะเข้ารอบกระสุนแค่นี้ไม่พอแน่ยังต้องคิดหาวิธีเจียงหลีเก็บกระสุนของตนอย่างดีแล้วพูดในใจ แกรบ นางเหยียบกิ่งไม้เกิดเสียงดังขึ้น ชั่วขณะนั้นนางก็รู้สึกได้ว่าผู้คนรอบๆมองมาที่ตัวเองด้วยสายตาจ้องจะขมวบ เด็กอายุ12ปี เจียงหลีฉุกคิดถึงแม้ว่าอายุของนางจะผ่านข้อกำหนดของการประลองชิงเจียวแต่ดูเหมือนว่าเด็กที่เข้าร่วมการประลองแบบนางมีน้อยมาก เหมือนจะมีนางแค่คนเดียวเสียด้วยซ้ำ คนส่วนมากดูท่าทางอายุประมาณ15 16 17 18 ปีทั้งนั้น เฮ้อเจียงหลีถอนหายใจแววตาที่สว่างไสวมองไปยังสายตารอบๆที่มองนางอยู่พี่ชายพี่สาวทุกท่านไม่ใช่ว่าเราควรที่จะต้องจัดการกับคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจก่อนแล้วค่อยจัดการเจ้าตัวน้อยอย่างข้าหรอกหรือ ผู้คนต่างตกตะลึง ความคิดไม่เลวเก็บแรงไว้จัดการกับคนเก่งๆก่อนเจ้าเด็กคนนี้ปล่อยให้นางไปตามทางของนางเธอดูท่าแล้วอยู่ไม่ถึง7 วันก็คงร้องให้อยากจะกลับบ้านแล้ว ดังนั้นทำไมพวกเขาจะต้องเสียกระสุนที่มีค่าเพื่อคนที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรด้วย ผู้เข้าร่วมการประลองไม่รู้พลังของกันและกันตอนที่เจียงหลีสมัครมีแค่คนที่อยู่รอบๆเท่านั้นที่ได้ยินนางบอกระดับขั้น แต่คนส่วนมากไม่รู้ และอายุของเจียงหลีเป็นเกราะคุ้มกันนางที่ดีที่สุดไม่มีใครคิดว่าจะมีเด็กที่อายุน้อยและมีพลังมากกว่าตัวเองอยู่ จิตใต้สำนึกของคนเราก็แบบนี้ในใจปฏิเสธว่าคนอื่นเก่งกว่าตัวเองนอกเสียจากจะได้เห็นด้วยตาตัวเอง เพียงชั่วพริบตาเดียวคนที่จ้องมองนางก่อนหน้านี้ก็พากันแยกย้ายไปไม่มีใครสนใจนางเด็กสาวหน้าตาสวยที่มีดวงตาใสแจ๋วอีกเลย ผู้คนแยกย้ายไปเจียงหลียืนงง ทอดเสียงถอนหายใจแล้วนางก็เดินเอ้อระเหอย่างสบายใจ ทิวทัศน์ของหุบเขาปู้กุยช่างงดงามยิ่ง แล้วทำไมจะต้องต่อสู้กันด้วยล่ะ ระหว่างทางมีคนมากมายเห็นเจียงหลีแต่พอเห็นว่านางเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งร่างกายผอมแห้งพวกเขาก็คิดแล้วว่าจะไม่เปลืองกระสุนมาใช้กำจัดนาง เจียงหลีแววตาเป็นประกายคอยจับตาดูคนที่เดินผ่านนางไปตลอดเห็นว่าพวกเขาไม่โจมตีตัวเอง นางอดไม่ได้ที่จะยิ้มมุมปากแววตาประกายระยิบระยับสื่อให้เห็นความเจ้าเล่ห์ของนาง โทษดีจังแบบนี้ก็เข้ารอบ10คนแรกง่ายๆเลยแต่งเป็นหมูหลอกกินเสือบางทีใช้วิธีนี้ก็ไม่เลวเจียงหลีหลงระเริงในใจ นางคิดว่าตัวเองเก่งจริงๆไม่ได้ปิดบังพลังให้ข้อมูลตามความเป็นจริงแต่ว่าคนเหล่านี้กลับมองข้ามนางแล้วนางจะทำอันใดได้เล่า โทษแต่งเป็นหมูหลอกกินเสือไม่ใช่ความปรารถนาของข้าตั้งแต่แรกเจียงหลีส่ายหัวพูดกับตัวเองในใจกลั้นไม่อยู่เหมือนอยากจะยิ้ม แม้แต่ผู้ตรวจตราของจวนเจ้าเมืองเหล่านั้นที่ซ่อนอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีไอเจ้าพวกนี้มันโง่หรืออย่างไรปล่อยเจียงหลีไปหน้าตาเฉย เจียงหลีผ่านวันแรกไปด้วยความสงบและสบาย วันที่สองคนเหล่านั้นที่เจอนางไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็จากไปเจียงหลียากที่จะไม่หลงตัวเองลูบใบหน้าแล้วพูดว่าคงเป็นเพราะข้าดูน่าสงสารมากเป็นแน่ ผู้ตรวจตราได้ยินที่นางพูดอีกนิดเดียวก็จะร่วงลงจากต้นไม้แล้ว ไม่มีทางเลือกถอนหายใจเขาทำตามกฎเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าทุกๆวันล้วนต้องรายงานให้กับด้านนอกรับรู้ วันที่3ก็ยังคงไม่มีใครทำอะไรเจียงหลี วันที่4การแข่งขันผ่านไปครึ่งทางแล้วคนที่ตกรอบก็เยอะขึ้นเรื่อยๆการแข่งขันก็ยิ่งดุเดือดขึ้น เจียงหลีเดินผ่านคนสู้กันอยู่บ่อยๆคนที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเหล่านั้นหลังจากที่เห็นนางต่างก็หยุดชะงัก จากนั้นก็เมินนางแล้วสู้ต่อ เจียงหลีลูบจมูกทันใดนั้นพูดด้วยความไม่สบายใจว่าดูแล้วถ้าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปข้าก็ไม่ต้องสะสมกระสุนแล้ว กระสุน10 นัดยังอยู่ในกระเป๋านางอย่างดี4 วันมานี้ไม่มีใครยอมเสียกระสุนเพื่อกำจัดนาง นางก็ไม่ได้ไปหาเรื่องใคร ส่ายหัวไปมาเจียงหลีเอามือไขว้หลังเดินอย่างทะนองอาจไปมาอยู่ในป่าท่าทางแบบนั้นไม่เหมือนกับมาเข้าร่วมการประลองแต่เหมือนมาตรวจตรา ผู้ตรวจตราชินแล้ว เดิมคิดว่าด้วยอายุของเจียงหลีเกรงว่าจะอยู่ได้ไม่ถึง2 วันแล้วก็ออกจากการประลองไปเองแต่นึกไม่ถึงว่านางจะเดินเตร่อยู่ในป่าคนเดียวอย่างสบายอกสบายใจเหมือนเดินเล่นอยู่ในสวนดอกไม้บ้านตัวเองอย่างไรอย่างนั้น รายงานบันทึกการตรวจตราส่งถึงบนเวทีที่อยู่ด้านนอก หลังจากที่เฮ่อเหลียนเฟิงดูเสร็จก็ผลัดกันอ่านกับอูเชียนหนานอูเฮิ่นแม้แต่องค์หญิงอันผิงเขาก็ส่งให้ด้วยความสุภาพ เพียงแต่ว่านางเหมือนจะสนใจแค่ข่าวคราวที่เกี่ยวกับไปหลี่เฟิงคนอื่นนางไม่สนใจ ฮ่าฮ่าน่าสนใจสนใจเจ้าพวกนี้ต้องเสียใจหลังจากนั้นอูเฮิ่นเห็นบันทึกการตรวจตราของเจียงหลีตาลุกวาวแล้วหัวเราะขึ้นมา อูเชียนมองไปแล้วหัวเราะเด็กผู้หญิงคนนี้โชคดีจริงๆ คำพูดของทั้งสองคนทำให้มู่หวานโหรกลับไปดูบันทึกการตรวจตราของเจียงหลีพูดอย่างคลุมเครือหากไร้ซึ่งความโชคดีแล้วพอได้เจอกับคนที่เก่งกาจจริงๆเกรงว่านางจะสู้ไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ในใจพวกเขาทั้งสามคนต่างเงียบสนิทต่างรู้ดีว่าคนที่เก่งกาจจริงๆที่องค์หญิงอันผิงพูดถึงคือใคร เจียงหลีไม่รู้ว่าตัวเองถูกคนด้านนอกพูดถึงยังคงเดินต่อไปในป่า ทันใดนั้นข้างหน้านางก็ปรากฏกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไม่พูดไม่จาล้อมนางไว้ตรงกลาง นางมองไปรอบๆเดิมคิดว่าคนเหล่านี้จะเหมือนกับกลุ่มคนก่อนหน้าที่คิดว่านางเป็นแค่เด็กผู้หญิงแล้วก็เดินจากไปแต่คน10 กว่าคนตรงนี้กลับไม่ปล่อยนางไปอย่างที่คิด